สวัสดีค่ะสำหรับรถมือสองสวยๆในวันนี้นะคะ เป็นรถบ้านตัวสูงมือเดียวจากป้ายแดงกันเลย กับรถ Ford Ranger สองจุดห้า XLS ปี สองพันสิบเอ็ด ค่ะ ตัวนี้ประตูแคปสามารถเปิดได้กว้างๆแบบนี้เลย รถสีดำตัวสูงทรงหล่อเดิมๆจากโรงงานเลยค่ะน็อตแน่นเดิมนะคะ ไม่มีขยับ สีด้ายบางเดิมเลย มีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานค่ะ ตัวถังสวยไม่มีผุนะคะ เจ้าของมือเดียวจากป้ายแดง ดูแลรักษารถค่อนข้างดีเลยค่ะ รถสวยพร้อมใช้งานเอกสารครบถูกต้องพร้อมโอนกันเลย รถไม่เคยอุบัติเหตุหนักใดๆค่ะ รถแต่งโป่งซุ้มล้อมาเท่ๆเลย ชุดแต่งบันไดข้างและกันชนท้ายสวยครบพร้อมใช้ รถติดฟิล์มกรองแสงมาให้แล้วรอบคันค่ะ กระจกมุมมองตรงฝากระโปรงหน้ามีพร้อมใช้ ไฟตัดหมอก กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยว แอล อี ดี สวยๆเลยค่ะ รถขับไปแล้ว หนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พัน กิโลเมตรนิดๆนะคะ รับประกันไมล์เดิมแท้ๆเลย ระบบเกียร์ธรรมดาเกียร์เข้าชิดเฟืองท้ายไม่มีหอนค่ะ พร้อมใช้งานสุดๆ เครื่องยนต์ดีเซล คอมมอนเรล DURATORQ สองพันห้าร้อย ซีซี เทอร์โบ เครื่องยนต์เดิมแน่นๆเลยค่ะ แห้งๆ อัตราเร่งดีมากค่ะ รถขับดีเร่งขึ้นไม่มีอืดนะคะ เครื่องไม่ไอไม่พ่นระบบของเหลวไม่มีปัญหาความร้อนใดๆค่ะ แผ่นเพจสมบูรณ์เลย น็อตซุ้มซอกเม็ดอาร์คเดิมเลยค่ะ ช่วงล่างดีแชสซีสวยครบ รถขับดีไม่มีเสียงดัง คานเดิมไม่มีตัดต่อ คานไม่มีผุเลยนะคะ สวยๆทั้งเส้นเลยค่ะ ล้อแม็กสวยยางดีปีใหม่ๆทั้งสี่เส้น ดอกยางหนาเต็มใช้ได้อีกนานเลย รถมีกระบะไลเนอร์ให้นะคะ ลอนกระบะสวยๆ สภาพสวยพร้อมใช้ไม่มีผุค่ะ ภายในสวยสะอาดเรียบร้อยดีมากนะคะ กระจกปรับไฟฟ้าใช้งานได้ครบทุกบานเลย พวงมาลัย power แอร์มีพร้อมใช้ค่ะ เบาะผ้าคู่หน้าสวยสะอาดเรียบร้อยไม่มีขาด เบาะแคปตีตู้ซับพร้อมเครื่องเสียงเบสกระหึ่มเพราะๆอีกหนึ่งชุดนะคะ รถสวยพร้อมใช้เจ้าของมือเดียวจากป้ายแดงเอกสารต่างๆครบพร้อมโอนกันเลย มาส่งต่อกันในราคาขายเพียง หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ท่านใดสนใจสามารถนัดดูรถและเข้ามาทดลองขับก่อนตัดสินใจกันได้เลยค่ะ รถอยู่อำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมา ท่านใดสนใจหรืออยู่บริเวณใกล้เคียงสามารถโทรเข้ามากันได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สอง ห้า สาม ห้า ห้า ศูนย์ สอง และเบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง ห้า สี่ เก้า สี่ เก้า เก้า ค่ะ และอีกหนึ่งช่องทางนะคะ สามารถเข้าไปดูเครดิตของผู้ขายได้ทาง Facebook ได้ตามรูปที่ขึ้นให้นี้ได้เลยค่ะ
สำหรับท่านใดที่กำลังสนใจอยากจะซื้อรถมือสองอยู่ แอดมินแนะนำให้ลูกเพจทุกท่านเห็นรถตัวจริงก่อน ไปคุยไปทดลองขับกันหน้างานก่อนจะจ่ายเงินทุกครั้ง หรือสำหรับท่านใดที่อยู่ไกล อย่างน้อยขอให้วิดีโอคอลดูรถกันให้ชัดเจนก่อนโอนเงินมัดจำทุกครั้งค่ะ ส่วนเรื่องเอกสารควรตรวจสอบให้รอบคอบทุกครั้งเสมอนะคะ เพื่อป้องกันข้อผิดพลาดต่างๆที่จะตามมาในภายหลังได้ค่ะ ซึ่งทางช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางโฆษณารถมือสองเท่านั้น ทางช่องไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียใดๆกับทางเจ้าของรถหรือทางผู้ขายเลยค่ะ ดังนั้นจึงควรตรวจสอบให้รอบคอบเสมอก่อนโอนเงิน เพราะหากเกิดข้อผิดพลาดใดๆ ทางช่องจะไม่ขอรับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นค่ะ ท่านใดสนใจยังไงก็ไปดูไปคุยกันหน้างานไปทดลองขับกันได้เลยค่ะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลากันไปก่อนนะคะ และพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ